สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรม กิจกรรมโคตรดี สะสมถุงมือแลกแพ็กเกจฟรี เข้ามาที่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ จะเขียนว่ามันจะมีกิจกรรมนี้อยู่ คูบริส สะสมถุงมือแลกกิจกรรมแลกแพ็กเกจฟรี ฟรียังไง ก่อนอื่นดูกติกาก่อน อย่างแรกกิจกรรมเนี่ยเริ่มวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาถึง หนึ่ง ธันวา ก็ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน จะมีภารกิจให้คุณทำ อันแรกเนี่ยหน้าแรกทั้งหมดนี่เลยนะ เป็นภารกิจ พี วี พี และเป็นภารกิจที่ทำได้วันละหนึ่งครั้ง จะได้คะแนนนะครับ จำนวนถุงมือ quest ละ quest ละ หนึ่งร้อย ถุงมือ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รวมทั้งหมด สิบ quest ก็จะเป็น หนึ่งพัน ถุงมือ ถ้าทำทั้งหมด ต่อไปจะเป็นภารกิจท้าทายรายวัน ก็คือท้าทายรายวันตรงเนี้ย มันจะมีระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหมครับ ถ้าทำถึงกดรับรางวัลระดับ ห้า ได้สำเร็จ จะได้รับถุงมือ ห้าร้อย ถ้าทำระดับ เจ็ด สำเร็จ ได้รับถุงมือ หนึ่งพัน ตรงเนี้ยก็จะเป็นรายวันได้วันละ พันห้าร้อย ต่อไปจะเป็นภารกิจที่ไม่จำกัดรอบในการทำ แต่จะได้ถุงมือครั้งละ ยี่สิบ ถุงมือ ก็จะเป็นภารกิจ พี วี อี กับ พี วี พี ใน พี วี อี เนี่ยก็จะเป็นนกหุ่น แล้วก็สะพาน นะ พี วี พี ก็จะเป็นลมหวนเบลูก้า แล้วก็จักรกลนาริว เสร็จแล้วเอาถุงมือไปทำอะไร ให้มาดูหน้านี้ครับ ซื้อแพ็กเกจ นี่ แพ็กเกจเนี่ย มันจะเป็นอันบนเลยนะ แพ็กเกจลมหนาวพาทัวร์ เป็นแพ็กเกจที่ไม่ขายนะครับ เป็นแพ็กเกจที่ไม่ขาย เราจะซื้อแพ็กเกจได้จากการที่ เห็นไหม ใช้ถุงมือเท่านั้น เขาต้องการถุงมือ ห้าพันห้าร้อย ถ้าสมมติเราเป็นสายทำ quest รายวัน เราทำ quest รายวันแค่ ห้า วันนะครับ สี่ วันก็ได้ละ แพ็กเกจนี้ ชุดนะ ชุดก็จะเป็นแบบนี้ ชุดสวยนะครับ ชุด เอ่อ เข้าท่าเลย เป็นชุดแบบ เอ่อ สมัย สมัย สมัยปัจจุบัน แล้วก็มีกล่องหินระยิบระยับ แล้วก็ของตามนี้ แค่ สี่ วันครับ ได้แล้วของชุดนี้ ส่วนแพ็กเกจพายุลมหนาว อันนี้แพ็คใหญ่เลย ถ้าคุณจะซื้อราคาเต็ม มันจะแสน แสนสองนะครับ แสนสองแสนสองหมื่น diamond แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกิจกรรม เราสามารถเอาถุงมือเนี่ยมาเป็นส่วนลดได้ โดยที่ถุงมือ ถุงมือเนี่ยจะสามารถลดเอาเป็นส่วนลดจากแพ็กเกจได้สูงสุดก็คือ แปดหมื่น diamond เดี๋ยวผมดูก่อนนะ แพ็กเกจ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เอาไปลบกับ แปดหมื่น จะเหลือ สามหมื่นห้าพัน สำหรับแพ็กเกจนี้ ก็พูดง่ายๆคือเหมือน เหมือนถุงมือหนึ่งถุงอ่ะ มีค่าหนึ่ง diamond แล้วก็เอามาลบกัน แพ็กเกจนี้ก็ แพ็กเกจนี้ดีนะครับ แพ็กเกจนี้ ชุดสวย ชุดโอนิวาบัง หน้ากากโอนิโอบัง แล้วก็มีพวก กุพวกอะไร มีหินสถานะวิญญาณ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าเก็บให้ครบ แปดหมื่น เลยก็ได้ เพราะเรามีเวลาทำประมาณ ยี่สิบ วัน นะ ถ้าเกิดว่าเอา ยี่สิบ วันมาคูณกับ quest ประจำวันอย่างเดียวก็ได้ สามหมื่น นะครับ ต้องเก็บกันหนักหน่อยอะ ส่วนคะแนนถุงมือ คะแนนถุงมือเนี่ยเขาจะอัปเดตเข้ามาเอง เราไม่ต้องกดรับ ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรเดี๋ยวทีมงานเขาจัดการ แล้วก็บวกคะแนนย้อนหลังให้อัตโนมัติ ตรงนี้ ไม่ต้องรอกดนะ เดี๋ยวมันจะเด้งๆเข้ามาเอง เราจะได้ไม่ต้องกังวลด้วยนะครับว่าลืมกดหรืออะไรนะ ประวัติการทำภารกิจสำเร็จ ประวัติการแรกยังไม่มี นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ แจกไอเทมฟรีๆ เล่นแป๊บๆก็ได้แล้วนะ รายวัน ส่วน พี วี พี ก็แล้วแต่นะครับ คนชอบ คนไม่ชอบ งั้นก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ